สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินระหว่างคู่สมรส ในประเทศไทยเมื่อกล่าวถึงทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา มักเป็นการกล่าวในบริบทของสินสมรส โดยทั่วไปทรัพย์สินทั้งหลายที่ได้มาในระหว่างการสมรส ไม่ว่าจะได้มาจากทางสามีหรือภรรยา จะถูกถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมของทั้งสามีและภรรยา แต่ก็จะมีข้อยกเว้นตามกฎหมายไว้ในกรณีต่างๆด้วย ตัวอย่างเช่น ทรัพย์สินที่มีการตกลงไว้ตามสัญญาก่อนสมรสไว้ให้เป็นอย่างอื่น ทรัพย์สินที่ได้มาจากทางมรดก และทรัพย์สินประเภทอื่นๆที่ระบุไว้ในกฎหมาย กรณีที่มีการหย่า สินสมรสจะถูกแบ่งส่วนเท่าๆกันระหว่างสามีและภรรยา ทรัพย์สินร่วมระหว่างสามีและภรรยานั้น เป็นได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์ เงินฝากในธนาคาร เงินสด หลักทรัพย์ ไร่ หุ้น รวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆและหนี้สินอีกด้วย แม้ว่าสินสมรสจะถูกแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกัน ทรัพย์สินที่ถูกระบุให้เป็นสินส่วนตัวจะถูกพิจารณาให้เป็นสินทรัพย์สินของแต่ละฝ่ายโดยเฉพาะ โดยทรัพย์สินที่จะได้รับพิจารณาให้เป็นสินส่วนตัวได้ต่อเมื่อเป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาก่อนทำการสมรส หรือเป็นกรณีที่คู่สมรสฝ่ายที่เป็นเจ้าของทรัพย์สงวนไว้เป็นสินส่วนตัว ซึ่งปกติจะตกลงกันไว้ในสัญญาก่อนสมรส ในส่วนของทรัพย์สินที่ได้มาจากการให้โดยเสน่หา จากการรับมรดก หรือทรัพย์สินประเภทอื่นๆที่มีผู้ให้ ประเภทของความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของผู้รับมักจะถูกกำหนดด้วยเจตนาของผู้ให้มาตั้งแต่ต้น คู่สมรสที่ทำการหย่าในประเทศไทยจะต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์พื้นฐานต่างๆเหล่านี้ด้วย กรณีที่ทำการหย่าในประเทศไทยแต่การสมรสทำขึ้นในต่างประเทศ หรือกรณีที่ทรัพย์สินของคู่สมรสตั้งอยู่ที่ต่างประเทศ กฎหมายเรื่องการหย่าของไทยอาจไม่มีผลบังคับไปถึง หากเป็นเช่นนั้นแล้ว คดีดังกล่าวย่อมเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายระหว่างประเทศ หรือกฎหมายต่างประเทศ ซึ่งต้องการทนายความมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ